สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกขายตรงกับดิฉันสิริพรประดิษฐ์เสริฐค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศงานเกียรติยศของบริษัทหมอเสงนะคะ หรือบริษัทแสงสุริยะฉัตร2002 จำกัดค่ะ และอีกสักครู่ค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของงานในวันนี้กันก่อนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคงเห็นภาพบรรยากาศของงานหมอเสงแล้วนะคะ ในวันเกียรติยศแห่งนี้นะม.ธรรมศาสตร์รังสิตต้องบอกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวค่ะ มีสมาชิกและก็ผู้นำนะคะ เข้ามาร่วมงานร่วมหมื่นคนทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าล้นหอเกียรติยศนะคะ ไปชนถึงด้านหน้าค่ะ ต้องเปิด เต็นท์นะคะกางเต็นท์ให้กับสมาชิกที่มาจากต่างจังหวัดทั่วประเทศค่ะ เพราะว่าหอเกียรติยศรองรับผู้ชมไม่ไหวค่ะและนี่ก็มาถึงนาทีสำคัญค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณหมอเสงนะคะท่านจะให้โอวาทและขอเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
ในความคิดของผมเนี่ยนะ สิ่งหนึ่ง ถ้าจะทำให้พวกเราอยู่กันได้นานๆและทุกคนที่อยู่กับบริษัทหมอเสงแล้วมีความสุขมีความเจริญเนี่ย นะครับท่านต้องรวยก่อนนะครับผมรวยที่หลังไม่เป็นไรครับ สิ่ง12 ปีที่ผ่านมาเป็นสิ่งพิสูจน์นะครับว่าบริษัทเราเนี่ยแข็งแกร่งจริง ท่านจะเห็นเลยบริษัทที่เรานี่ปีนึงขยายงานเยอะแยะ โรงงานที่เราโตขึ้นเรื่อย ขอให้ท่านมั่นใจนะครับ มั่นใจไม่ว่าจะ ธุรกิจไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องความเจริญก้าวหน้า หรืออยากให้โตเร็วเนี่ยผมจะเป็นผู้สร้างให้ นะครับ ให้พวกเรานะครับ เพราะฉะนั้น บริษัทแสงยุทธนะครับ ผมขอฝากไว้กับพวกเราทุกคนนะครับ นะคนทำขายตรงเนี่ยอยากจะ ผมพูดสม่ำเสมอ อยากให้ทุกคนเนี่ยยึดถือความซื่อสัตย์ สุจริตขายแบบตรงไปตรงมา คนเราเนี่ยเรียนรู้ไม่รู้จบความพยายามความขยัน นะและความเป็นนักต่อสู้นะครับ นั่นแหละคือจะพาท่านสู่ความสำเร็จ
และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ ความอดทนนำพาสู่ความสำเร็จนะคะ ที่เล็กจะพูดเสมอ วันนี้ทุกท่านนะคะก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจหมอเสงร่ำรวยในธุรกิจหมอเสงนะคะ วันนี้เล็กกล้าพูดจากใจจริงๆว่าทุกๆท่านที่อยู่ในฮอลล์นี้ และทุกๆท่านที่ได้รับตำแหน่งนะคะ เติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวหมอเสง เหมือนครอบครัวของเราได้ความสุขในการทำงานนะคะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพวกเราเลยนะคะได้ดีใจมากที่ทุกท่านได้รับตำแหน่ง ดีใจที่ทุกท่านมีรายได้ ดีใจที่ทุกท่านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ เราสองคนแม่ลูกก็ไม่มีสิ่งไหนที่จะมอบให้นะคะ นอกจาก ความรักและก็จะอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในที่นี้นะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ไม่ได้มาด้วย เพราะเราคือครอบครัวของหมอเสงค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้มาถึงคิวสำคัญแล้วค่ะ คุณหมอเสงคุณฉัตรชัยแสงสุริยสัตว์ค่ะ จะร่วมสัมภาษณ์กับเราเกี่ยวกับบรรยากาศงานในวันนี้นะคะ รวมถึงทิศทางในปี 2557 ค่ะ รวมโดยคุณเล็กนิพายีเรียมเย็นชัยค่ะ และผู้บริหารอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณสุรชัยค่ะ ที่ร่วมต่อสู้จนยิ่งใหญ่ในวันนี้ค่ะ
ครับ ขอขอบคุณฐานวิเคราะห์และก็ INTV นะครับ ที่ได้ <coughs> มาเป็นเกียรติกับบริษัทแสงสุริยฉัตรครับ คือวันนี้เป็นวันเวทีแห่งฝัน นะครับเรียกว่าเป็นความฝันของ ผู้ที่มีอาชีพขายตรงทุกคน นะครับ ปีนี้เราประสบความสำเร็จมาก เพราะว่า บรรดาผู้นำเราเนี่ย นะฮะ มีถึง 2,000 กว่าท่านที่ได้รับเสื้อตั้งแต่ระดับ 1 ถึงระดับ 5 เลยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับผู้นำของแสงสุรฉัตรทุกท่านที่ร่วมมือร่วมใจกับผมจนกระทั่งบริษัทเติบใหญ่จนทุกวันนี้และโดยเฉพาะ ปีหน้านะครับ ปีนี้ได้ซื้อที่ไว้แล้วครับ250 ไร่ ที่แห่งนี้จะสร้างโรงงาน ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอาหารเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็มีสวนสุขภาพ อันนั้นผัก เป็นผักปลอดสารพิษ นาก็เราก็จะทำเองนะครับเป็นนา ซึ่งข้าวปลอดสารพิษซึ่งปีหน้าเราจะลงมือ ทำทุกอย่างให้พร้อม นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ เรียกว่า บริษัทแสงสุรฉัตรได้รับอุปการะ คุณจากไม่ว่าหนังสือพิมพ์ทีวีแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันอยู่กับทีมคณะบริหารท่านแรกค่ะคุณสุรชัยกับคุณแจงค่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะต้องถามบรรยากาศของคุณหมอเสงวันนี้ยิ่งใหญ่จริงๆทั้งภายในและภายนอกมีผู้คนร่วมมากมายเลยค่ะ
ปลาบปลื้มใจครับ หายเหนื่อยกับ12 ปีที่เราร่วมกันสร้างมาคิดว่าอนาคตจะต้องดีกว่านี้แน่นอนขอให้ทุกคนมีความมั่นใจสมาชิกต้องมีกำลังใจเราคิดว่าจะก้าวไปสู่ MLM ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในเร็ววันนี้
ค่ะ
ขอเวลาสักปีเดียวคงจะได้เห็นเบอร์หนึ่งของหมอเสงแน่นอน
ภาพลักษณ์โฆษณาวันนี้ช่วยให้กับองค์กรหมอเสงเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดไหมคะ
ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาด ธุรกิจเดินหน้าได้ดี สังคมยอมรับ ผลประกอบการดีทุกคนมีความสุขแน่นอนทุกคนมั่นใจในหมอเสงเรากำลังจะสร้างอาณาจักรแห่งใหม่ คิดว่าภายใน3 ปีจะต้องได้เห็นกำลังเริ่มแล้วล่ะครับ ใจเย็นๆทุกคนได้เห็นแน่นอน
ค่ะดิฉันเฉลยให้ไหมคะโรงงานอุตสาหกรรม250 ล้านบาท แล้วก็เป็นเจ้าตำรับสมุนไพรแล้วก็ปลูกสมุนไพรสดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แน่ ลงทุนครั้งนี้คงไม่ต้องจำกัดจำนวนนะฮะ จะทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อให้เป็นเกียรติประวัติคุณหมอเสงที่ได้เหนื่อยมาตลอด12 ปี
ค่ะ
ขอให้ทุกคนรอดูด้วยความ สบายใจขอบคุณครับ
ปีหน้าเราจะเห็นคุณหมอเข้าขึ้นอันดับ top five ของเมืองไทยไหมคะ
คงแน่นอนแล้วครับตอนนี้ก็ถือว่าเราอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ประเมินตัวเองสูงจนเกินเหตุ
ค่ะ
แต่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้แล้วก็เป็นจริงแน่นอนเราไม่พูดให้เกินความจริง ครับผม
ความพร้อมในตลาดอาเซียนค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในปีใหม่นี้ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณ ค่ะคุณผู้ชมคะสองผู้บริหารคนสำคัญที่จะร่วมพูดคุยกับเราอีกคู่หนึ่งอยู่กับคุณหมอเสงมานานมากและช่วยบุกเบิกแล้วก็ช่วยฝ่าฟันจนมีวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะร่วมพูดคุยกับคุณนกนะคะรัตดาฉายแก้วและคุณกิติภพฉายแก้วค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะคีแมนคนสำคัญค่ะที่ทำให้ธุรกิจหมอเสงเติบโตทุกวันนี้ค่ะลืมไม่ได้เลยนะคะกับผู้บริหารสองท่านนี้ค่ะคุณกิติภพและคุณรัตดาฉายแก้วค่ะเดี๋ยวเราขอสวัสดีทั้งคู่กันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ คำถามแรกง่ายๆนะคะ ขอบรรยากาศงานในวันนี้ เป็นที่น่าพอใจไหมคะ หรือว่าอย่างไรคะ
สมแล้วที่ครบรอบ 12 ปี นะฮะ เรายิ่งใหญ่มาตลอดเรื่อยๆตามลำดับ คุณหมอเสงได้บอกบนเวทีแล้วว่า ปีหน้า Impact เมืองทองธานีอย่างแน่นอนนะฮะ เพราะ ที่นี่ รองรับไม่ได้แล้ว เพราะว่ายิ่งใหญ่มากนะครับขอบคุณครับ
นักขายทั้งหมดกี่ท่านคะวันนี้ที่ขึ้นรับรางวัล
หมื่นกว่านะครับ นะ รวมแล้วเรา ที่เดินอยู่ข้างนอก
ค่ะ
อีกนะฮะที่ยังเข้าร่วมงานไม่ได้ซึ่งมันน่าเสียดายมาก
ค่ะ ค่ะ
เราได้รองรับได้แค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับขอให้เชื่อใจในหมอเสงคุณหมอเสงได้บอกแล้วว่า ปีหน้า Impact เมืองทองธานีจะจุคนได้มากกว่านี้แล้วก็ต้องขออภัย แทนคุณหมอเสงด้วยนะครับ เพราะว่าเรา จองเมืองทองไม่ทันจริงๆนะครับก็ บริษัทของเราก็จะก้าวไป ทุกระดับ ด้วยความมั่นคงนะครับขอให้เชื่อในหมอเสงครับผม
ค่ะค่ะสำหรับคุณรัตดาคะวันนี้จริงๆแล้วถ้ามองแล้วรางวัลเยอะมากเลย โดยเฉพาะรางวัล ที่มอบให้กับสมาชิกเนี่ยค่ะที่เห็นทองคำที่เห็นรถ จริงๆแล้วมีอะไรบ้างคะวันนี้
จริงๆแล้วงานนี้คุณหมอจะจัดให้สมาชิกโดยเฉพาะแล้วนะคะ
ค่ะ
มอบรถปิกอัพ1คัน แล้วก็นิสสัน1คัน
ค่ะ
ทองหนัก1 บาท 10 เส้นแล้วก็รางวัลผลิตภัณฑ์อีกประมาณ200กว่ารางวัลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมมูลค่าประมาณ3 ล้านกว่าบาทค่ะ
ค่ะนี่คือเฉพาะภายในงานวันนี้
ใช่ค่ะภายในงานวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะค่ะแล้ว ค่ะ
ผู้ร่วมงานค่ะ
ค่ะคุณรัตดารู้สึกยังไงวันนี้ผู้นำขึ้นรับเข็มเกียรติยศที่ฉันประเมินหลายพันคนเลยไม่แน่ใจว่ากี่พันคน
อยู่ที่ประมาณ 1,500 คนนะคะ
1,500 คนนะคะปีนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ภูมิใจกับเขานะคะเพราะว่าผู้นำได้ประสบความสำเร็จกับบริษัทหมอเสงมากขึ้นหลังจากการโฆษณา
ค่ะ
ที่เป็นแรงกระตุ้น
ค่ะ
ยอดขายแล้วก็แผนการตลาดของคุณหมอเป็นตัวนำแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะค่ะยอดกระโดดแค่ไหนในฐานะที่ผู้ดูแลบัญชี ตัวจริงเสียงจริงยังไงคะยอดขายกระโดดไหมคะ
กระโดดค่ะเกือบ200 เท่า
200
200 เท่าค่ะ
ผู้ชมประมาณกี่พันล้านคะพอจะบอกตัวเลข
กี่พันล้าน เกือบ 3,000 ล้าน
ค่ะ
เกือบ 3,000 ล้านค่ะ
ค่ะ นี่คือยอดขายที่สำหรับปีนี้ปีหน้าล่ะคะคุณรัตดา
ปีหน้าน่าจะเพิ่มขึ้นอีก100 เท่านะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจะออกมาอีกเยอะค่ะ
ค่ะค่ะนี่คือความยิ่งใหญ่ขององค์กรหมอเสงนะคะคุณผู้ชมและสองท่านนี้เป็นคีย์แมนคนสำคัญค่ะเป็นนักบริหารมืออาชีพค่ะที่ช่วยให้องค์กรหมอเสงเติบโตได้ทุกวันนี้ค่ะต้องขอบคุณมากค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือบทสัมภาษณ์พิเศษจากคณะผู้บริหาร คุณหมอเสงนะคะซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าปีนี้ เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของแสงสุริยะฉัตรค่ะและโอกาสที่จะก้าวเป็นอันดับหนึ่งของไบนารี่ไม่ใช่เรื่องยากนะคะเพราะว่าบรรยากาศงานในวันนี้สามารถบ่งชี้ถึงความสำเร็จบ่งชี้ถึงความยิ่งใหญ่ขององค์กรหมอเสงได้เป็นอย่างดีค่ะส่วนเบรกหน้าล่ะค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ บรรยากาศนะคะนักขายเกียรติยศค่ะที่ขึ้นรับรางวัลมากมายทีเดียวค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะกลับเข้าสู่รายการเจาะลึกขายตรงในช่วงที่2ค่ะต้องบอกว่าบรรยากาศงานในวันนี้มีความคลึกครื้นแล้วก็มีความยิ่งใหญ่มากทีเดียวค่ะเห็นได้จากนักขายเกียรติยศนะคะที่ต่อแถวกันขึ้นรับรางวัลบนเวทีค่ะและที่สำคัญนะคะมีมากมายหลายพันคนเลยทีเดียวค่ะนี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ขององค์กรหมอเส